กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเตียงมาอยู่บ้านนาหงเนาะ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต ก็คือมีพี่น้องชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาแหละว่า มีสองตายายเพิ่นอยู่ในเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนหลังนี้แหละ อยู่สองคนตามลำพัง แล้วก็ผัวเพิ่นก็พิการเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ย่างบ่ได้ ลุกบ่ได้เลยนะ เมียก็หูหนวกแหน่หน่อยหนึ่ง แล้วก็บ่มีลูกบ่มีเต้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตียงก็สิไปถามเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้อง บ่าวเตียงมาฮอดแล้วแหละ สบายดียาย สบายดี เจ้า โอ้
แล้วนั่งบ่ได้จักนี้
โดย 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 โดย
น้ำก็กินในนี่แหละ
กินได้ใช้
กินในนี่ คันบ่ไปตักเฮือนข้อยกินในนี่
โดย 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 เจ้าเว้าพอได้ยินอยู่บ่
ได้ยินคันเว้าดัง เว้าแม่
โดย
ได้เว้ากอง
ก็คือแบบอันเอื้อยน่ะเป็นเฮือนเจ้า เฮือนข้างๆ นี่บ่ เฮือนใกล้ๆ เพิ่นบ่
เฮือนในนี้แล้ว บ่มีหยัง พริกด้วยหนึ่งก็แม่นขอข้อย ข้าวเบ็ดหนึ่งก็ขอข้อย บัดลาวยามลาวบ่มีก็ได้เอาให้
ก็คือให้เพิ่นมาเว้าแทนเนาะพี่น้อง ลาวหูหนวกบ่ ลาวเว้าบ่ได้ยิน
หูหนัก
หูหนัก
สองเฒ่าล่ะ
นี่เนาะ คู่กัน เนาะพี่น้อง อันในผัวลาวก็
คนในบ้านนี้
ลาวพิการแต่เฮิงนะบ่เอ้ย
ได้ 7 ปีนี้บ่
หก
6 ปีนี้เนาะ
6 ปีนี่
ลาวยังดี ยังนุ่งชงนี่
ติงบ่ได้เลยบ่นี่ฮะ
อันได้อยู่กันกินข้าวแล้วก็นอนสะแคง
อ๋อ
นอนกินข้าว
นอนกิน
พี่น้อง
นั่งกับเฮ็ดได้ฉันน้ำเบ้าโจมกันก็ล้มโคมกับ ว่าช่องผู้เบ้อัน คางกับ
โดย
บางเทื่อก็ยากเหล้าว่ะ ไปซื้อเหล้ามาให้กินกับมิด เหล้าเจ็บปะเหล้าคาง
อ๋อ
เจ็บได้สาบัดเจ็บก็เจ็บแล้วของไผก็ไปปิ้นไปปู่เหล้า ยาก็ไปชัก ไม่หยังก็ไปชักให้เหล้า เหล้าก็เป็นไปอยู่แบบนี้แล้ว มันบ่มี มีนาก็บ่มีผู้พาเฮ็ด บ่มีผู้มาเฮ็ด ลูกหลานก็อยู่นครู อันนี้ลาวก็อยู่ในบ้านค่ะ เออ น้องลาวก็แบบ
ลูกเราบ่ได้มีบ่
บ่มีลูกพอคน
เออ
เออ น้องลาวเคิ่งบ้านเนี่ย
เจ้า
เออ น้องลาวก็หลาย แต่คอก็เออ น้องหา แต่ว่าเออ น้องบ่ได้แม่นไก่ หาบ่มีผู้เจ็บใจไม่ใจสิมาเลี้ยงลาวหั้นนะ
ผู้ที่ว่าอยู่กับลาวแท้ๆ หั่นบ่มี
บ่มี
โดย โดย โดย
บ่มี สองเฒ่าบ่มี คอยละว่า โอ้ย เจ้าจุกินทอดน้ำในนี่หั่น น้ำนี่ก็ว่าตักมาให้โผกู กูก็กินน้ำมึง ว่าคอยว่ามึงแน่ น้ำมันเป็นตะกินนี่บ่ ข้าวโผ
กินน้ำนองนี่เรากินฮะ
กินหันอาบหัน ลอยท่อนทินท่อนทิน <laughs>
นี่เนาะพี่น้อง
อันลาวแล้ว ลงไปลอย ลาวโผล่ ลาวว่าสิไปตักใช้ ลาวว่าให้มันเบยตักอยู่ในนี้แหละ ลาวว่า
กินน้ำหนองนี่เพิ่นว่า
ลาวหันกินน้ำต้ม โผล่มากินน้ำดิบ ลาวตักให้ ลาวว่าแฮงมันแฮงยืน ลาวเว้าจังซี่แล้ว ลาวก็กินนี่แล้ว บัดดุลาวก็ไปให้เอาเฮือนข่อย ข่อยได้ให้ ยามแล้งยามฝนก็กินนำข่อย
อาบนี่กินนี่
อาบนี่กินนี่ เจ้าเราก็ลาวลงไปลอยให้เจ้าเบิ่งแล้ว ถวน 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 โห ฮ่า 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 เลยหั่น หั่นเว้าแล้วก็โห ก็คอมเมนต์อีหลี คนผู้ไกล โอ้ย แม่นอีหลี
นี่ก็ชาวบ้านเพิ่นมานั่งเบิ่งเนาะพี่น้อง
คนบ่เชื่อข่อยเว้า เป็นแต่ก่อนก็มาเบนเฮือนเบนซานนี่ล่ะ
อันครั้งแรกที่ลาวสิเป็นเลยน่ะ สาเหตุมันเกิดจากหยังเนี่ย ลาวเป็น
ลาวเจ็บเนาะ ปะคำนาง ลาวเจ็บโลดละล้านละลีน แต่ข่อยก็มาโปมาช้างเขาก็ชักยามาลุก ลาวก็ลอยแล้วแหละ ลาวว่าจับบ่ได้ ลาวว่าสิละเป็นตอนที่แรกก็ลาวก็ว่าจับบ่ได้ มือมันลอยเบิดเลยผายนี่
อยู่ๆ ก็เจ็บเลยบ่ โอ้
แต่ข่อยเพราะว่าตีลาวกินเหล้าแต่กี้ค่ะ
อ๋อ แต่กี้ลาวกินเหล้า
กินเหล้า กินเหล้าแล้วบาดนี้นอน ลาวลุกบ่ได้ ลาวบาดนี้แต่ข่อย ลาวว่าลาวไข้ ไข้ได้ ไข้แล้วโจมลุกโจมไม่ช่าง บาดนี้ลดไปบ่ได้บาดนี้ ลาวลอย ลาวว่ากูลอยบ่ได้ได้ผายนี่ ลาวว่า มันลอยเบิด แล้วก็อยู่เลยแหละ ไปเฮ็ดหยังกับลาวล่ะ
โดย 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 โดย
ก็นอนอยู่นี่แหละ ก็บ่มีเงินปิ้นเงินโป ชวนขายดินก็บ่ขาย ขายหยังก็บ่ขาย ไว้ให้เบ้ ขายนาก็บ่ขาย มีแต่ว่าไว้ให้เบ้ คันกูตายแล้วก็เขาอยากเฮ็ดได้ใดก็อย่าลาว ให้เบ้ลาว นาลาวก็บ่ละน้อย บ่มีผู้เฮ็ด
ดินดอนตอนหญ้าก็มี ไฮ่นาตะกร้าก็มี
มีค่ะ แบบคือว่าแล้วขอบทองแบบนี้แล้ว ดินก็เบิดเท่านี้แล้ว
โอ้ เจ้า เจ้า เจ้า
อันดินดอนตอนหญ้าก็อันนี้แล้ว ลาวก็ได้
แต่ว่า
นะ ยับให้ได้คอยละ อันนี้ ทางนี้ก็ยับให้ป้าคอย ทางนี้ก็ยับคอยละ พอได้มุงอันนี้ ปุกอันนี้ให้ แต่กี้แฮงเต็งแล้วโหรถ คอยละเว้าบ่เชื่อ พ่อบ้านพายเอ้ย มาเบิ่งในกว่า คอยเว้าหาอีบาปอีตนนอนกลางคืนกัน มาเบิ่งก็ฝนโหยาวๆ พ่อบ้านพายมาก็ปั๊บ ฝนตกแล้วก็ย้อยหน้าย้อยตา เพิ่นว่าแม่นความเจ้าก็คอยนี่แหละเว้า เพิ่นจังได้มาเบิ่ง
นี่เนาะพี่น้อง
อ้าว ชื่อกับลุงเล็ก ชื่อกับลาวขายยับดินให้ได้คอยกับประเทศแน่ปะมี
แล้วชื่อหยังนะเอ้ย
อันลุงหง
ลุงหง แล้วอายุจักปีนะ
ลุงหงปะคำนาง โย
อายุจักปี
ลาวเว้าว่าตะกี้ ลาวว่าอายุ 40 ปีกูสิตาย ลาวเว้า บัดนี้มันก็กว่าแล้ว 40 ปี ฮอด 80 90 แล้วนะมา 80 ปลายแล้วได้ อายุลาวนี่
อ๋อ
โอ้ย ลาวเว้าเอง ลาวอายุ 40 ปีกูสิตาย ลาวเว้าหั่น
โดย โดย โดย
ลาวกะ จักไปจังแล้ว ลาวก็ได้ ดีอยู่ เดี๋ยวนี้หาไคแน่ มีน้ำกะเท่านี้แล้ว ไปหิ้ว หิ้วในเฮือนข้อยหั้นแล้ว ให้เอากระพุ้ยลงมาสิไดให้ ก็ว่าย้านคนลักของคนเฒ่าเนาะ พี่สังก็ย้านคนลัก ปีกายนี่ก็เพิ่นเอาข้าวเป่าหนึ่งมาถวายให้ กับกระพุ้ยในเฮือนลาวแหละ อ้าว ลาวบ่ลง ผู้ลาวบ่ลง
ลงมาก็สวีไดน้ำให้
ข้อยไดให้ได้กินนำข้อยมันจักปีแล้ว ข้อยหาบ่แต่ว่าไปเอามาให้ฮอดเฮือน ลาวไปหิ้วเอาเทื่อละคุ คันลาวจะกินน้ำคัก ลาวก็ไปหิ้วเอาในกระพุ้ยน่ะ บัดผู้ลาวก็ตักชะนี้ คือใส่โอขึ้นให้กิน คันสิไปหั้นไปนี่ก็วีเว้ย เบิ่งให้กูนี่เด้อ ข้อยก็ปั่นข้าวมาให้ บางเทื่อก็ต้มไก่เอานี่กินมาให้ก็กินเบิดแล้ว ลาวก็ได้ ก็นอนจะแข้งมาแหละ ที่เขาก็ไข่อยู่หั่นแหละ ก็บ่ไข่ให้
ติงได้อย่างเดียว แต่ลุกนั่งหยังบ่ได้เลยเนาะ
ได้คันโจม โจมก็ไข่กระปอกลง
มันลุกบ่ได้เลย แปลว่าลุกบ่ได้ล่ะ
แบบเส้นเอ็นนี่มัน
โอ้ย มันลอยเบิดแล้ว ผายนี่เห็นบ่ มันจ่องค่ะ
ลอยผายนึง
จ่องเบิดล่ะ
โดย โดย โดย
มันจ่อง ลาวคุดคูอยู่เป็นนั่นล่ะ
เด้อพี่น้อง
เป็นอัมพาต
เป็นอัมพาตได้ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้ แต่กี้เห็นลาวกินเหล้า แต่ตอนที่แรกกินเหล้ามาและล่ะ ไข้ ไข้แล้วลุกบ่ได้เลย เป็นอัมพาตเลย
โดย โดย โดย
มันไปนี่ลาวก็
เอาอัน ขอโทษเด้อ บัดลาวไปเข้าห้องน้ำห้องหยังแล้วเฮ็ดได้เลย
สิเข้าอยู่ไส ก็ถ่ายลงไปนำหมู่นี้แล้ว อ๋อ มันบ่มีห้องน้ำ บ่มีห้องใน สิไปถ่ายไสนะบ่าว คือเฮือนข้อยไกลๆ อยู่ ลาวก็สิไปพี่สัง เบลาว ก็โผเบ้พากันถ่ายไปนำหมู่นี้ล่ะ นำหมู่นี้ล่ะ
โดย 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 โดย
ก็บ่จักได้เฮ็ดแหละ ฮาว่าว่า โอ้ย ก็หากินน้ำก็คักแน่ ฮาว่าก็ไปตักเอา ฮาได้ให้อยู่คู่มื้อ
ว่าโห เราเฮ็ดน่ะคัน
บ่มี
อยู่กับหมู่แล้วเอาผ้าลาว
คันบ่มีผัก
แล้วขังไว้เฮ็ดหยัง หัวเราเนาะพี่น้อง
ขังไก่ขังแบะ ขังไก่ขังแบะน่ะ
เอาชื่อแม่ตู้หยังนะ ลืมเลย
เฒ่าคำนาง อันนี้ตู้คำนาง
แม่ตู้คำนาง
หัดพังเนี่ยเพิ่นถามแม่นาง
แม่ตู้คำนางก็อายุจักปีนะแม่ตู้
จักปีแล้ว
จักบ่จื่อ บ่จื่อจักปี
โย เจ้าว่าเกิดพร้อมไอ้ทอน
ได้แล้ว 70 ปลายแล้ว
แล้วจำบ่ได้บ่
ได้บ่ทอนจักปีว่าบ่ได้ ไม่อยาก เฮ้ย สิเกิดพร้อมบ่าวทอนไปทาง
คนบ่ได้แม่นคนบ้านนี่บ่
บ่ ลาวมาเอาผัวอยู่นี่ ลาวมานำ อันแต่ตอนที่แรกอะ ลาวมาอยู่นำเอยลาวกับพี่อ้าย เอยกับนักคู่คือกัน แล้วเลยได้ผัวอยู่นี่ แล้วอยู่นี่
เจ้า เจ้า เจ้า
พี่น้องลาวก็อยู่พุ้นแล้ว บ่แม่นคนอยู่พี้ได้
อ๋อ แต่ว่าอัน
เอาผู้นี้เลยไปได้ลูกจักเทื่อ
โดย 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 แต่ว่าอัน ພໍ່ຕາພໍ່ລຸງເພິ່ນນີ້ກໍຢູ່ ເປັນຄົນຢູ່ບ້ານນີ້?
ຢູ່ນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກະເອື້ອຍນ້ອງແຕ່ຂ້ອຍນີ້ນະ ຜູ້ໃຫຍ່ກໍໄດ້ ຫາແຕ່ວ່າມາເຄມາຄານະ ບໍ່ແມ່ນສັນຈຳແທ້ ບໍ່ແມ່ນຜູ້ກຳລາວ ຜູ້ກຳລາວແທ້ກັບຜູ້ເຂົາລຸງເລັກ ເຂົາປ້າບິງ ຜູ້ກຳແທ້.
ພີ່ນ້ອງລາວກໍມີຢູ່ບໍ່ ພີ່ນ້ອງ?
ມີ ຫາບໍ່ຖາມ ອັນເຂົາປ້າບິງແລ້ວ ສັນຈຳ ເຂົາລຸງເລັກ ຂ້ອຍກໍເປັນໝູດຫຼານ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກະເພິ່ນກໍຄືວ່າແຫຼະ ຢູ່ເຮືອນເພິ່ນ ໃຜກໍລູກເບ້ບໍ່ຮັບເລ້ງລາວນະ ໃຜກໍບໍ່ຮັບເລ້ງລາວ ໄຮ່ນາຕາທາງລາວກໍມີ.
ລູກຫຼານກໍບໍ່ມີໃຜລ້ຽງເນາະ.
ບໍ່ ໃຜກໍບໍ່ລ້ຽງລາວ ກໍຢູ່ໄປນີ້ແຫຼະ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງລາວ ກໍບໍ່ມີໃຜ ກໍແມ່ນຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ ຕັກບຸງຕັກຕາ ຕັກເບັດຕັກໂດຍໃຫ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ໃຫ້ ປະຈັກຊິເຮັດແນວໃດ ລາວກໍສະຫຼອຍໄປໃນນີ້ ຂ້ອຍກໍພໍໄດ້ແບ່ງ ພໍໄດ້ກິນນີ້ແຫຼະ. ເຂົາກໍພຸ້ນແຫຼະ ມັນໄກ ຄືວ່າແຫຼະ ຜູ້ສັນຈຳກັບຜູ້ຢູ່ເນາະ.
ເຂົ້ານ້ຳລາວເອົາມາໃສນະເອື້ອຍ ກິນແຕ່ລະມື້?
ໂອ້ຍ ກໍແມ່ນີ້ລະ ຕັກໃຫ້ແມ່ນີ້ລະ ບໍ່ມີລະແມ່ນີ້ລະ ມື້ນັ້ນກໍຕັກໃຫ້ ແລ້ວກໍມາ ແລ້ວກໍລ້າງໝໍ້ຕົ້ມ ບໍ່ມີ ໂດຍ ຜັນແລ່ນໃສ່ພິກດ້ວຍໜຶ່ງ ກໍແມ່ນແລ້ວໃຫ້ ຂ້ອຍຫັ້ນເຮັດໃດມັນໄກ ໄດ້ກິນຫຍັງກໍແບ່ງ ກັບໝູ່ກັບບ່ອນໄກ ກໍເຫິງໆ ຈັ່ງເອົາມາ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະມັນໄກ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ນ້ຳໃນກໍຂ້ອຍ ແມ່ນຫຍັງກໍຂ້ອຍ ບໍ່ມີລາວຜັນແລ່ນນີ້ ຂ້ອຍຜັນເດັກນ້ອຍ ລາວກໍກ້າຂໍ ຄືແບບນຳແມ່ເຖົ້າ ລາວກໍບໍ່ກ້າ ບາງເທື່ອກໍເງິນ 1000 ກີບ ໂອ້ຍ ໃຫ້ກູແດ່ ເຂົ້າເບີມາ ລາວວ່າ ກໍໄປເອົາດອກເງິນ 1000 ກີບນັ້ນກໍໄດ້ ໄປຂໍໃຜກໍ 1000 ກີບ ບາງເທື່ອກໍໝູ່ບ່ອນເອີຍບ່ອນນ້ອງໄກ ຕັກໃຫ້ຜູ້ສອງຖ້ວຍສາມຖ້ວຍ.
ບັດນັ້ນໄຮ່ນາຕະກ້າລາວໃຜເຮັດເຈີ?
ອັນບໍ່ມີຄົນເຮັດ.
ບໍ່ມີຄົນເຮັດບໍ່?
ປີນີ້ຫັ້ນອີສາເຮັດ ປີກາຍນີ້ວ່າບໍ່ມີ ກໍສາວຄົງອັນເຮັດສາມໄຮ່ ມັນກໍສີມາໃຫ້ ເຂົ້າສານສາມຊອບ ແລ້ວກໍເບິດລະວ່ານະບ່າວ ເຂົາກໍໄປເຮັດເບິດ ເຮັດນາສາມໄຮ່ ກາເຂົາຫຼືມັນແປະ ປີນີ້ຫັ້ນສາວສາ ຄົນຫັ້ນບໍ່ເຮັດ ຈັ່ງວ່າ ຄັນເຮັດກໍໄດ້ຢູ່ດອກ ລາວກໍໄປເວົ້າວ່າເອົາເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ໃຫ້ຊ່ຳໃດກໍກິນ ລາວຫັ້ນ ຂອງແນວວ່າຄົນບໍ່ມີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຜກໍມັນມີນາເຮັດຫັ້ນນະ ນາຢູ່ນາຄູກັບພີ່ນ້ອງນາຄູລາວເຮັດ ກໍບາງເທື່ອກໍແທ້ນາຄູ ຂອງເບິດບ້ານເບິດເມືອງ ຄັນລົງວັດຖືກວັດຖືກວາ ກໍໄທບ້ານໄທເມືອງເອົາໃຫ້ ເຂົ້າວັດເຂົ້າວາ ສາດນອນໝອນມູນກໍວັດວາເອົາຂຶ້ນມາໃຫ້ ເຮັດໃດບໍ່ມີ.
ຄືໃນບ້ານນີ້ແມ່ນລາວນີ້ບໍ່ທີ່ແບບອັນນັ້ນກວ່າໝູ່ຢູ່ໃນບ້ານ?
ເອີ ກໍບ່າວຍ້ອນເນາະ ບັກຍ້ອນກໍບໍ່ມີພໍ່ບໍ່ມີແມ່ ແລ້ວກໍບໍ່ມີພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າ ແມ່ກໍຕາຍ ຢູ່ຜູ້ດຽວ ມັນກໍຄົນບໍ່ຄົນປາກກຶກ ເຮືອນກໍຜາໄມ້ເຮ ກໍແຕ່ວ່າມຸງສັງກະສີຢູ່ນ້ອຍໆສອງຫ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກັບລາວນີ້ລະກວ່າໝູ່ຫະເນາະ ເບິດບ້ານນີ້.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂອ້ຍ ອັນນັ້ນກະ
ລາວພັດເຖົ້າ ອັນນີ້ກະເນາະ.
ອັນນີ້ພັດເຖົ້າ ອັນນັ້ນກະເດັກນ້ອຍ ມັນເຮັດນາກະເຮັດຜູ້ດຽວ ມັນກະໄດ້ ກະມີຢູ່ເອີຍນ້ອງກະໄດ້ ມັນບໍ່ເຮັດນຳໃຜ ມັນເຮັດຜູ້ດຽວ ຫວ່ານເອົາໄດ້ປີ 9 ສອບ 10 ສອບ.
ໝູ່ຢາກເຮັດມັນກໍບໍ່ໃຫ້ເຮັດ.
ບໍ່ໃຫ້ເຮັດ ເອີ ໄປແລ້ວ ມັນຫວ່ານນັ້ນຫະ. ອັນນີ້ຫັ້ນແຫຼະ ສອງເຖົ້າພັດເຫັນໄດ້ເປັນອຳມະພາດ ຍັງດີລາວນຸ່ງຊົງ.
<laughs>
อันพนักงานเพิ่นมาถ่ายปีกายก็ปะหำปะข้อยนี่แหละลาวก็ได้
โอ้
แต่กี้เพิ่นให้ข้อยนี่พาลาวขึ้นไปสำนัก ข้อยละว่า โอ้ย สิขึ้นไปพี่ช้างมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานดีกว่า ข้อยเว้าสิละ มาเพิ่นอยากถ่ายรูปเอา ข้อยก็บ่เข้า เข้ากองหั่น เพิ่นว่าเอามาเข้านำ บ่ ข้อยว่าข้อยบ่เข้านำ ให้พาลาวไป
อันปีก่อนนะบ่ พนักงานรัฐบ่มาถ่าย
โดย เพิ่นเอาข้าวให้สามสอบหนึ่ง อ๋อ ลาวก็ได้ กับเครื่องนุ่งของถือ
คือทางภาครัฐเพิ่นมาช่วยเนาะพี่น้อง
เออ เพิ่นก็มาช่วยอยู่
โดย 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 โดย
เพิ่นก็ไปช่วยกู้ปีดอก ดู
เอาซั่นมื้อนี้เดี๋ยวอันเฮาสิเอาเงินไว้ให้ลาวไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน 200,000 เด้อ
โดย ซื้ออันนั้นแล้ว ฮับเอาแม่เงินน่ะ
โดย โดย แม่ตู้
ดบจะก้อน ดบจะก้อน
ตู้
แล้วก็
อัน ให้ลาวอวยพรเป็นอยู่บ่ บ่ อันอวยพรให้แน่เจ้าของเงินเพิ่น
เพิ่นอวยพรให้แน่ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง ให้อยู่ดีมีสุขเด้อ ว่าสิแล้วไปให้มันตลอดปลอดภัยเด้อหลานเอ้ย บอกเพิ่นแน่ หั่น เว้าก็บ่เป็น หั่น มันมีหมู่หลายซื่อๆ ดอก ลาปุ๊บแหละ
ลาวขี้อายพร้อมเนาะ
ทั้งอายทั้งมีช้างมื้อนั้น โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกซะพี่น้อง
โอ้ย ลาวว่าให้กูนึกว่าเขาจะกอบจะกำเบิ่มา ลาวว่าหลดหลานตั้งให้หลดน้ำตากระยิบกระยิบกระยิบมาล้างหม้อต้ม บ่มีจักตีอีหลีมื้อนั้น
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิซื้อข้าวมาให้เด้อยายเด้อ
บัดโดย ถ้าเพิ่นสิซื้อข้าวมาให้ก็โดย ขอบอกขอบใจลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้กว้างให้ขวางเด้อ ให้อยู่ดีมีสุขเด้อ ให้เจ้าหั่งเจ้ามีเด้อ
มีแต่ยิ้มอย่างเดียวเลยเว้า
เว้าอยู่ให้ลาวหั่งให้ลาวมี ให้ลาวอยู่ดีมีแฮง ให้ลาวกว้าง
เอา เจ้าเว้าแทนก็ได้เอ้ย เป็นพี่น้องกันอยู่
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ให้เจ้าอยู่ดีเป็นสุขเด้อ เจ้ากว้างเจ้าขวางเด้อนะบ่าวเด้อ ช้างลูกปุกคืนเด้อ
โดยอันเจ้าของเงินนี่ก็บ่แม่นเงินเฮาเด้อ เงินของผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากมาให้
เงินผู้ใหญ่เพิ่นก็สาธุ โดยเจ้าก็ได้เป็นประละคือกัน โดย ให้อยู่ดีมีแฮง ได้บุญกุศลคือกัน มาโผดมาผายคนเฒ่าเอ้ย โดย คนบ่มี คนทุกข์คนยาก ทุกข์ก็ทุกข์แท้ บ่มีลูกบ่มีหลาน
โอ้ยเนาะ ยอมรับมันลาวกินน้ำนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย คนอันคันก็เว้าในบ้านเบื้องเพิ่นบ่เชื่อแม่นบ่ ก็แม่นหั้นแหล้ว ของลาวตักขึ้นมากิน ของข้อยก็เห็น ลาวว่ากูก็ต้มกิน ผัวกูก็ให้กินน้ำดิบ ลาวอะ หั่นแล้วก็โห ลงไปลอยตวน
ตวน บ่แม่นตู้จะกินน้ำหนองนี่บ่
หั่นเพิ่นถามว่ากินน้ำหนองนี่บ่
โอ้
แล้วซื้อไป ไปเพื่อนเพิ่น ซื้อกินนี่ กินนี่ใช่นี่
ป้า
มีน้ำหนองไคแน่ ลาวบ่ไปเอาดุนะบ่าวเว้ย ตะกี้กะโยมือสองคู่สามคู่แล้ว ไปอาบกะหลานหั่น เอายาล้างโหให้คุ้มให้ล้าง หลานลูกสาวคอยหั่น ล้าง ล้าง ตักบ่กินกะอาบโทนโทนไปกะเปกทั้งชิ้นทั้งเชือปั๊ดมือ น้ำในนี้มันเคาะได้เด้จ้ะ มันบ่มี
โดย โดย โดย
ไปหิวบ่ได้หด แต่โหลงมา ลาวก็เฮ็ดได้ได
เอา ซั่นแม่ตู้ เฮาขอโตกลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อหน้า
โดย โดย เฮ็ดอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย โดย มื้อหน้าเฮาสิซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เด้อ
คันสอบหนึ่งก็ได้อยู่ 2 เดือนนะบ่าวเอ้ย เฮ็ดได้มาเทื่อกอบเทื่อกำ ลาวก็ได้
เอากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเตียงก็สิขอโตกลับก่อน ลาวก็อยู่สองเฒ่าลาวพี่น้องเอ้ย ผัวก็พิการเป็นอัมพาตนั่นแหละนะ ช่วยเหลือตัวเองหยังบ่ได้เลย ลาวก็นอนสะละแงงอยู่หั่นเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ชาวบ้านตักข้าวตักน้ำให้ เพิ่นก็มาเล่าให้ฟังนั่นแหละ เพราะว่ามันลาวเว้าบ่ได้เนาะ ลาวหูหนวกพร้อม ผัวก็พิการ ลาวก็กินน้ำหนองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าดินดอนตอนหญ้าลาวก็มี ไฮ่นาตะกร้าลาวก็มี แต่ว่าบ่มีคนเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง ก็คือแบบเนาะ เป็นตาสงสารลาวอยู่ ลูกหลานก็บ่มีไผเบิ่งไผแยงหั้นนะพี่น้อง ต่างอยู่ไผอยู่มันเนาะ ลาวก็อยู่สองตายายลาวพี่น้องเอ้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ